สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้เราอยู่กันในคลิปส่อง Tournament กันอีกเช่นเคย ซึ่งนี่ก็เป็น Tournament สัปดาห์ที่ 19 แล้วนะ แล้วก็ยังเป็น Tournament สัปดาห์ที่ 2 หลังจากที่มีแพ็คใหม่อย่าง Triumphant Light เข้ามาด้วยนั่นเอง ซึ่ง Tournament ในสัปดาห์นี้นะฮะ มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมากถึง 1,175 คนกันเลยทีเดียว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู META เกมกันเลยนะฮะ นี่ครับผมหน้าตา META เกมของผมในสัปดาห์นี้ จะเห็นได้ว่า deck ที่มาแรงอันดับหนึ่งครับผมก็ยังเป็น deck เดิมครับพระเจ้าของเราไดโอกากับอาร์ซิอุส EX นั่นเอง มีผู้ใช้เนี่ยถึง 279 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 23.7%นะผม win rate คือ 51.42%จะเห็นได้ว่าตัวของ deck นี้นะอุตกาก้าเนี่ยผู้ใช้เนี่ยเกือบ1ใน4ของ Tournament แต่ win rate ยังเกิน 50%มาอยู่ครับ หมายความว่า deck นี้เนี่ยมันบ้ามากๆนะบ้าเกินไปครับผมคนใช้เยอะแถม win rate ก็ดี ก็ไม่แปลกใจที่อันดับหนึ่งนะฮะ พอมาดูอันดับที่2เนี่ยก็เป็น deck counter ไอ deck ข้างบนมันนั่นแหละเป็น deck แลมพาดอสกับลูคาริโอนั่นเอง มีผู้ใช้เนี่ย152 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 12.91% win rate อยู่ที่ 50% ก็ถือว่าทำได้ดีนะ เป็น deck counter deck META อันดับหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ย win rate ยังเกาะที่ 50%ได้ ถือว่าเก่งมากๆอีก deck หนึ่งเลยครับผม ก็2 deck บนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมัน 35%นะ1 3ของ Tournament คือ2 deck นี้ ก็คงจะเจอหน้าตาหน้า2 deck เนี่ยยาวๆจนกว่าแพ็คใหม่จะมาเลยนั่นเองนะฮะ เนี่ยพอมาดูอันดับที่3เนี่ยผู้ใช้เนี่ยห่างกันคือแบบเยอะมากๆนะเหลือแค่50 คนเท่านั้นนะเป็น deck ฟรีเซอร์โซโล่ครับผม52 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 4.42% เท่านั้น win rate ก็อยู่ที่ 48.63 ถือว่าไม่แย่นะ อย่างว่าก็เกือบ 50% ได้ก็เป็น deck ฟรีเซอร์โซโล่ที่กลับมานั่นเอง ข้างล่างครับเป็น deck โซโล่เหมือนกันก็คือ deck เพาเกียร์ EX Solo นั่นเอง 44 คนที่ใช้นะฮะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 3.74% win rate อยู่ที่ 55.68% ถือว่าเป็น deck โซโล่ที่ทำได้ดีอีก deck หนึ่งเลยนะ win rate เยอะกว่า deck ฟรีเซอร์ด้วยนะ แม้ผู้ใช้เนี่ยจะห่างกันแค่ไม่ถึง 10 คนนะ ก็เป็น deck โซโล่2 deck ที่น่าจับตามองนะ ถ้าใครเบื่อ2 deck บนอุตกาหรือว่าแลมพาดอสลูคาริโอเนี่ย ก็หยิบ deck โซโล่มาเล่นได้เหมือนกัน สนุกดีเหมือนกันนะ อันดับที่5ผมไม่คาดไม่ถึงเหมือนกัน เป็น deck เพาเกียร์ EX ที่เล่นกับ Origin Form เพาเกียร์นั่นเองนะฮะ แม้ท่าของเพาเกียร์ Origin Form จะดูซึมแต่ว่ามีคนเล่นเยอะแบบคาดไม่ถึงเลย ในสัปดาห์นี้มีผู้ใช้เนี่ย 43 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 3.65% win rate ที่ 52.96 ถือว่าทำได้ดี ทำได้ดีมากเลยนะสำหรับเพาเกียร์ Origin Form สนใจลองไปเล่นได้นะ อันดับที่ 5 ผมเป็น deck เก่า deck แก่เก่าไหมก็ไม่เก่ามาก deck ที่โคตรโกงสมัยก่อนแล้วกัน ถึงเดือนยังวะ คือ deck ดาร์กไรกับแมกเนโซนครับ ปัจจุบันคือโดนเขี่ยทิ้งไปเรียบร้อยครับผมผู้ใช้แค่ 37 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 3.14%เท่านั้นนะ win rate อยู่ที่ 45.11%คนเล่นน้อย win rate ก็น้อยลงเยอะมากฮะเรียกได้ว่าปัจจุบันน่าจะต้องหมดหน้าที่ของดาร์กไลท์แมกโซนแล้วนะฮะซึมมาจัดครับตรงนี้ ต่อมาคือ deck หญ้าครับผมริเฟียกับเทเลบี้ผู้ใช้น้อยลงมากนะเหลือแค่36คนเท่านั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 3% win rate อยู่ที่ 40% เป๊ะๆเลย ก็แน่นอนว่าไม่สามารถต้านทาน meta ข้างบนได้นะทั้งอุตกาแล้วก็ลูคาพาดอนเลยแถมยังมี deck โซโล่ธาตุน้ำอีก2 deck ทำให้ deck นี้เนี่ยค่อนข้างเสริมนั้นเนื่องจากที่ต้องหาริเฟียให้เจอต้องคอยติดจี้เรบี้ค่อย carry ทีหลังอะไรอย่างนี้ทำให้ตั้งบอร์ดไม่ทันฮะก็ซึมไป 40% เท่านั้น แล้วก็ไม่ต่างกันครับผม deck counter ริเฟียเซเลบี้ ริซอนกับไฟเออร์ deck เก่า deck แก่ตั้งแต่เกมเปิดยังมีคนเล่นเรื่อยๆแต่ว่าปัจจุบันนะคนเล่นเหลือแค่25คนเท่านั้น คือคิดเปอร์เซ็นต์คือ 2% นะน้อยจะจัดแถม win rate ก็ไม่ได้ดีครับ 40% เท่านั้นครับน้อยมากๆเลยนะเนื่องจากตั้งบอร์ดไม่ทันนะ กว่าจะเล่นไฟเยอร์ข้างหน้ากว่าจะทอยเหรียญแรมเอนจี้ไฟกว่าจะหาฮิโตคังเงะหาฮิโตหาฮิโตรอนไม่ทันกินแล้วครับปัจจุบันคืออุดก้าเนี่ยคือมันเล่นก้าแรมจี้อุดอุดขึ้นมาตีตับตับตับไม่ต้องหาร่างอีโวไม่ต้องหาการ์ดแรมอะไรให้มากมายเจอเดียวก้าเจออุดปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ เลยทำให้ลิซอนกับไฟเออร์เนี่ยน่าจะต้อง หมดหน้าที่ของเขาแล้วนะไม่ไหวครับ ต่อมาเป็น deck เกลเลตกับอุโซกี้นะ21คนครับผม win rate อยู่ที่ 45% ก็พอไหวพอไปวัดไปวาเพราะปัจจุบันเนี่ย อาซูสมันเยอะแล้วเกลเลตก็ชนะทางอาซูสพอดี แต่ว่าน่าจะช้าไปหน่อยนะสำหรับการที่เราต้องหาร่างอีโวเกลเลตถึงขั้น3นะเราไปเล่นลูคาโรแรมาดอสก็ได้แล้วนะเล่นอุโซกี้ด้วยนะดังนั้นก็ ซึม สำหรับเกลเลตแล้วก็อุโซกี้ ต่อมาไป deck มะพร้าวบี้ครับผม ชะตากรรมเดียวกันกับรีเฟียเซเลบี้เลยครับคนเล่นน้อย win rate น้อย 44% ผ่านเลยเนาะ จะมี deck ที่ว้าวในสัปดาห์นี้แอบว้าวได้หน่อยหนึ่งก็คือ deck อาซูสกับคานิวายนะหรือว่าซุกมาซุกิปะนั่นเอง มีผู้ใช้ 17 คนถือว่าไม่เยอะเลยแต่ win rate อยู่ที่ 51% ถือว่าน่าเล่น deck หนึ่งเลยทีเดียวตรงนี้ใครสนใจไปเล่นกันได้นะที่เหลืออีก2 deck ก็จะเป็น deck เกียร์ดอสครับกับคิมกันแล้วก็เกียร์ดอสกับเคโคกะผู้ใช้พอๆกันคือ 17 กับ 16 คนแต่ win rate ก็พอๆกัน 4-5% ก็ดอสก็ไม่ต่างกับดอนตอนนี้นะฮะก็ค่อนข้างซึม เดี๋ยวเราไปดู matchup กันเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมพาสว่าผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัยบริการรวดเร็วแบบด่วนจีการตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คนเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสอบถามราคาก่อนได้เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงินแต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลยเปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด มาดูกันที่ matchup deck แรกครับผมเดียวก้ากับอาซูส จะเห็นได้ว่า แพ้แค่2 deck ก็คือ deck ที่เป็นต่อสู้นั่นแหละแลมพาดอสลูคาโล 38% win rate กับเกลเลตแล้วก็อุโซกี้ 33% win rate เท่านั้นนะ ที่เหลือคืออาซูสกับเดลการับจบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฟีเซอร์โซโล่พาวเกียโซโล่พาวเกียออริจินฟอร์มดาร์กไลท์แมนโซลิเฟียเซเลบี้นิทันดอนมาพาวบี้อาซูสรับจบหมดเลย ก็ชัดเจนนะว่า deck นี้แพ้ทางแค่ประเภทต่อสู้เท่านั้น เจอ deck อื่นเล่นได้ easy นะฮะ แมนดอนก็เอาไม่อยู่ ก็เก่งอะหมดคำจะพูดเลย deck นี้มันเก่งเกินไป มันคือ tier พระเจ้าไปแล้วนะ ไม่ใช่ tier S แต่อย่างใด เวอร์มากต่อมา คือ deck แลมพาดอสกับลูคาเรโอครับ จะเห็นได้ว่าเป็น deck counter meta อย่างอาซุสกับเดลกาได้ดีนะ แล้วก็พอเจอ deck อื่นเนี่ย ก็เรียกได้ว่าพอเล่นได้กัน ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก จะเห็นได้ว่าที่ deck นี้เนี่ยแพ้ทางสุดๆก็จะมีทางด้านของพาวเกียแล้วก็ฟรีเซอร์โซโล่ที่เป็น 18 เทนเนอร์ที่จะ win rate เนี่ยน้อยมากคือ 31% กับ 22% แล้วก็จะมีทางด้านของ deck อาซุสกับมาซุกิปะ 25% เท่านั้นนะ ก็ deck นี้มันคนเล่นไม่ค่อยเยอะ ก็ข้ามไปได้พอมองผ่านได้ ถ้าเจอ deck อื่นเนี่ยคือไหวชิวหมด ไม่ถึงกับชิวมากแต่ก็ชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดักไลน์ไม่โซนะ 48%หรือว่าสูสีพาวเกียออริจินฟอร์มก็พอไหว 53% ดีเฟเซลบี้นี่ก็คือชิวๆได้ 56% win rate ยิ่งเจอเป็นเกลเลตอุโซกี้นี่คือง่ายเลย 62% win rate เท่านั้นนะ ก็คือชิวเป็น deck counter meta ที่เก่ง deck หนึ่งนะฮะเล่นได้เหมือนกัน ต่อมาเข้าสู่โซน 18 เทรนเนอร์แล้วครับผม deck แรกคือฟรีเซอร์ 18 เทรนเนอร์จะเห็นได้ว่าฟรีเซอร์ 18 เทรนเนอร์เนี่ยก็เก่งเหมือนกันครับ คือองตรงก็คือแพ้ทางด้านของอุดกาก้านั่นแหละ แต่ว่าเจอที่อื่นก็คือพอไหว ยิ่งเจอแลมพาดอสลูกาลูคาโลนี่คือชิลเลย 74% win rate นะ เจอพาวเกียออริจินฟอร์มคืออาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าพาวเกียออริจินฟอร์มเนี่ยเขา KO ไปก็คือเสียแค่1แต้มเนี่ยทำให้เราอาจจะไม่คุ้มกับการเอาไป trade เท่าไหร่ แต่ถ้าเจอเป็น deck โซโล่ด้วยกันเนี่ยก็คือชิวๆนะ เล่นสูสีเลยฟัดไปฟัดมาได้ เจอลิเฟียบี้ไหว เจอฟิเซอร์พาวเกียไหว เจอดอสอาจจะยากหน่อย เจอแมกโซนดักไลน์อาจจะยากหน่อย แต่ว่าใน meta ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเจอนี่แหละแลมพาดอสลูคาโล18เทนเนอร์แล้วก็อุดกาก้าเท่านั้น ต่อมาครับผมพาวเกีย18เทนเนอร์เหมือนกัน ก็ภาพจะคล้ายๆกับฟรีเซอร์18เทนเนอร์นะ อาจจะดีกว่าในบาง matchup จะเห็นได้ว่าชนะทางสุดๆเนี่ย คือทั้งดักไลน์ไม่โซน หรือว่าจะเป็นมะพร้าวบี้ลิเฟียบี้ อะไรอย่างนี้ชนะได้หมด ดูจาก stat แล้วเนี่ยพาวเกีย18เทนเนอร์เนี่ย ดูเก่งกว่าฟรีเซอร์18เทนเนอร์นะ ใครถูกใจลองเอาไปเล่นได้ เพราะว่าพาวเกีย18เทนเนอร์เนี่ยแพ้ทางหนักๆแค่ทางด้านของฟรีเซอร์18เทนเนอร์แล้วก็ทางด้านของอาซุสกับเดลกาเท่านั้นนะ ที่เหลือคือฟัดได้หมดเลยสำหรับพาวเกีย18เทนเนอร์ครับ ต่อมาเป็นเพาเกียร์ที่เล่นกับเพาเกียร์ Origin Form นะครับ ก็เอาตรง stat มันค่อนข้างแย่กว่าเพาเกียร์ 18 เทรนเนอร์นิดหน่อย แต่ว่าก็ชนะได้บ้างต่างกันในบาง matchup นะฮะ จะเห็นได้ว่า ชนะฟรีเซอร์ 18 เทรนเนอร์ได้นะฮะ แล้วก็เกือบชนะแรมพาดอดูไคโอแล้วก็เดียวก้าซุดได้บ้างนะฮะ ที่เหลือเนี่ยคือพอสูสีทั้งข้อด้านของเพาเกียร์ 18 เทรนเนอร์เอง หรือว่าดาร์กไลท์ไมโซนลิเฟียเซเดบี้สูสีได้ประมาณนี้ก็น่าสนใจ deck หนึ่งนะ deck นี้ อ่ะแถมให้อีกสุดท้าย deck อดีต meta อันดับหนึ่งอย่างดาร์กไลท์กับไมโซนเนี่ย ก็ซึมนะฮะ คือเจออุตกาแพ้เจอลูคาพาดอสก็ไม่ไหว เจอเพาเกียร์เนี่ยคือพอไหวบ้างสูสีกันได้ ถ้า 18 เทรนเนอร์ก็คือไหวกับฟรีเซอร์แต่ไม่ไหวกับเพาเกียร์นะ แล้วก็เป็นฟรีเซอร์เพาเกียร์คู่กันก็ 50-50 ที่เหลือจำนวนเกมมันน้อยแล้วอะ deck นี้คนเล่นน้อยอยู่แล้วไง ยิ่ง นานวันนะฮะ ก็ค่อนข้างซึมสำหรับเดลดักไลกับแม่โซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดิ้งดีกว่า top 32กับ top 16 ครับ นี่ top 32 อันดับแรกใน Tournament นี้ จะเห็นได้ว่าเดลก้ากับอาซุสล่อไปเกือบครึ่งหนึ่งนะ 15 deck ครับผม นะฮะ อีก 8 คนเนี่ยเป็นลูคาพาดอสนะ แล้วก็มีฟิเตอร์ 18 เทนเนอร์ 3 คนพาวเกียร์ EX 2 คน แล้วก็พาวเกียร์ออริจินอีก 2 คน แอบติดเกียร์ดอส EX กับเกียร์เลต EX มา 1 คน แต่ว่า เขาก็ได้ปักจากไปแล้วนะ พอขึ้นมา 16 คนเนี่ย เกินครึ่งนะ 9 deck 9 คนเป็นเดียวก้ากับอาซุสครับ เกินควบคุมแล้วสำหรับ deck นี้นะฮะ แล้วก็มีลูคาพาดอสด้วยแรมพาลูคานะฮะที่ผ่านมาได้ 4 คน แล้วก็ที่เหลือ 1 คนหมดเลยจะเป็นฟรีเซอร์กับพาวเกียร์ 18 เทนเนอร์แล้วก็พาวเกียร์ออริจินฟอร์มนั่นเอง สุดท้ายนี้นะเดี๋ยวเราไปส่อง deck top 8 กันเลยดีกว่าว่า top 8 เนี่ยเราจะเจอใครบ้างนะฮะมากันที่ deck อันดับที่8ครับผมเป็น deck ลูคาริโอกับแรมพาดอสอีกแล้วนะฮะก็แน่นอนจุดเด่นของ deck นี้ มีการ์ดอย่างลูคาริโอที่สามารถบวก damage ให้ Pokemon ประเภทต่อสู้ได้นะก็ใส่มา 2 ใบ แล้วก็ Pokemon ที่เป็น carry deck นี้ฮะแรมพาดอสเป็นฟอสซิลนะร่าง1เป็นฟอสซิลร่าง2ก็ขึ้นมาตี50ร่าง3มีท่า signature อย่าง Head Smash ที่ใช้แค่1จี้ต่อสู้ ก็ทำ damage ได้ถึง 130 หน่วยนะฮะยิ่งมีลูคาริโอได้ก็ 150 2ใบก็70ถือว่าเก่งมาก แล้วก็ยังใส่ Pokemon ต้นเกมอย่างอุโซกี้มาได้ด้วยนะ ซึ่งอุโซกี้เขาสามารถตี Pokemon EX ได้รุนแรงมากคือ1จี้ได้ถึง 50 เลย ซึ่งปัจจุบัน เราเจอ Pokemon EX เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเดลก้า อาชุดพาวเกียร์ฟริเซอร์ใดๆก็ตามนะอุซุกี้เลยเก่งมากๆในปัจจุบัน แล้วก็ติดมาชโดมาด้วย1ใบทำให้เราสามารถสวนขึ้นไปทำ100 damage ได้นั่นเอง ที่เหลือของ support จะใส่เป็นไซรัสกับไซบีน่าอย่างละ1เท่านั้นนะ แล้วก็ Pokemon คอมมูนิเคชันติดมา2ใบเลย เพราะว่าเราเล่นเป็นแรมพาดอสซึ่งเป็นร่าง3ก็อาจจะหายากหน่อยนะ อันนี้อันดับที่ 8 พออันดับที่ 7ที่ผมเป็น deck ด่างพาวเกียร์ Origin Form นั่นเอง ก็ใส่มานาฟี่พาวเกียร์แล้วก็พาวเกียร์ Origin Form อย่างละ2ใบนะ การเล่นก็ไม่ยาก แค่เล่นมานาฟี่ข้างหน้าให้ได้ แล้วก็ใช้ Ocean Gift เนี่ยดึงจี้เข้าพาวเกียร์ทั้งคู่จะเป็นพาวเกียร์อะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็รอพาวเกียร์ขึ้นมาตีได้เลยการ์ดเทรนเนอร์แน่นอน เราก็ต้องใส่ การ์ดอย่างอิริดะมาอยู่แล้วเพื่อ heal นะฮะเราเป็นจี้น้ำอย่างอิริดะก็เก่งมากที่อยู่กับมานาฟี่นี่คือเก่งมากใส่ลิฟต์มา2ใบเพราะว่าถ้าสมมุติมือเราเปิดเป็นพาวเกียร์ลงไปก่อนเนี่ยแล้วมานาฟี่มาทีหลังก็เล่นลีฟได้ก็ติดจี้มานาฟี่ถอยลงมาเล่นมานาฟี่ต่อคาซึมิ2ใบขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นพาวเกียร์นั่นเองซึ่งคุ้มมากๆในการเล่นคาซึมิครับแล้วก็ไซรัสกับไซมิน่า อย่างระบายอยู่แล้วนะเพื่อความยืดหยุ่นในการใช้แม้พาวเกียร์จะตีกวาดหลังได้ก็ตามแต่ว่าถ้าเราตีไม่ได้ ไซรัสก็ไม่มีความหมายเลยใส่ไซมิน่ามาด้วยนะแล้วก็ Giant Cave 2ใบเพื่อเพิ่มความถึกนั่นเองโปรดิวเซอร์กับโปเกบอลมันใส่ทุก deck อยู่แล้วขอไม่พูดถึงแล้วนะต่อไปนี้มันทุก deck อ่ะต่อมา เป็นพาวเกียร์18เทรนเนอร์นะพาวเกียร์โซโล่ ก็ใส่เทรนเนอร์ทุกใบที่ช่วยได้ทั้งอีดะคาซึมิซาบิน่าไซรัสนะฮะแล้วก็ติดซากิมา1ใบแล้วก็ที่เหลือก็คือ potion แล้วก็ของใส่ซึ่งคนนี้เขาเลือกที่จะใส่ Rocky Helmet 2อันแล้วก็ผ้าคลุม1อันนะอันนี้แล้วแต่ชอบ พอขึ้นมาอันดับ5ก็เป็นฟรีเซอร์18เทรนเนอร์เหมือนกันแต่ว่าคนคนนี้ครับเลือกที่จะใส่เป็นการ์ดอย่างฮิคาริ1ใบแล้วก็เป็นคุณยาย1ใบนะ ซึ่งฮิคาริเนี่ยเอาไว้ดึงจี้จาก bench เข้าไปข้างหน้าได้เผื่อกรณีเราติดจี้3อันให้ฟรีเซอร์แล้วฟรีเซอร์ใบหน้าเนี่ยถอยมาจะเหลือจี้1อันค้างไว้ไงเราก็สามารถเอาฮิคาริเนี่ยดึงจี้ที่เหลือไว้เนี่ยเข้าไปข้างหน้าได้ แล้วก็คุณยายใช้ดึงการ์ด Pokemon basic ใน ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดเนี่ยขึ้นมาบนมือซึ่ง deck เรายังไงก็ใส่แค่ฟรีเซอร์อยู่แล้ว2ใบคุณยายก็หาฟรีเซอร์ใบที่3มาเล่นนั่นแหละประมาณนั้นนะเผื่อเกมยื้อแล้วก็ potion 2อันครับแล้วก็คนนี้เขาเลือกที่จะใส่ผ้าคลุม2ใบแล้วก็ Rocky Helmet 1ใบนะเน้นถึงยืนนานๆมากกว่านั่นเอง พอมาอันดับที่4ครับผมแน่นอน deck top meta ในตำนาน อาซุสเดลกาใส่มาอย่าง2อยู่แล้วเพื่อเล่นเดลกาข้างหน้าแรมจี้ให้อูดนั่นเองแล้วก็ติดมิวกับเชียมินอย่างละ1ใบนะมิวก็คือเอามาใช้ท่า hacking ได้เผื่อเราเจอข้างหน้าอีกฝ่ายเป็นอูดเหมือนกันหรือว่าอีกฝ่ายเป็นเดลกาก็ขึ้นเล่นได้เหมือนกันแล้วก็ติดเชียมินล่างฮิวมา1ใบเพื่อเพิ่มความถึกให้กับ deck นี้นั่นเอง ที่เหลือของ support ก็จะมีแปลกๆคือใส่น้องมาด้วย1ใบนะฮะ ก็เอาไว้รีมือฝ่ายตรงข้ามได้ดีป่วนได้ดี potion 2ใบเอามา heal แล้วก็ผ้าคลุม2ใบแล้วเอามายืนนานๆเลยนั่นเอง อันดับ3เป็นลูคาแรมพาอีกแล้วฮะแต่ว่าคนนี้ จะต่างกับที่แปลกนิดนึงตรงที่เขาใส่น้องมามาด้วยคนนี้จะใส่เป็นโปเกโคมู2ใบแต่คนนี้ถอดโคมูออก1ใบแล้วก็ใส่น้องมามานั่นเอง เพื่อเพิ่มโอกาสในการที่ฝ่ายเขาจะเล่นได้ยากขึ้นในกรณีที่เราเกมตามนั่นเองรีมือฝ่ายทิ้งไปเลยจบๆไป ต่อมาอันดับ2ก็เป็น deck เดียวก้าอาซุสเหมือนกันครับก็เหมือนกันเลยที่เดียวกันไม่พูดอะไรมาก พออันดับ1ปะ ต่างนิดหน่อยครับตรงที่เขาใส่เป็น น้องมาออกไปแล้วก็ใส่เป็นผ้าคลุม1ใบแล้วก็ Rocky Helmet 2ใบนะที่ต่างกัน ก็หมายความว่าอันดับที่1 deck นี้เนี่ย ใส่ซาคากิ2ใบด้วย หมายความว่าเกมบุกเขาจะทำได้ดีมากกว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าอาซุสเนี่ย ถ้าไม่ติดผ้าคลุมเนี่ย สามารถโดน Ultimate Force 130 บวกซาคากิอีก10 damage เป็น 140 ทำให้ one hit ได้นะฮะ จึงน่าจะได้เปรียบตรงนี้ในกรณี mirror match หรือว่าใส่ Rocky Helmet ให้อุดเนี่ย อุดตีมาปุ๊บ เราตีเขาเนี่ยยังไงเขาก็ KO แน่นอนนะ เพราะว่า Rocky Helmet บวก damage 20 ไม่ใช่บวก damage 20 แต่ว่าทำ damage อีกฝ่าย 20 นั่นแหละ ทำให้ในเกมบุก deck นี้ดูมี damage รุนแรงมากกว่า แต่ก็ยังแอบติด potion เคมินแล้วก็ผ้าคลุมมาด้วยเพื่อเพิ่มความถึกให้ยิงนานขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป2 Tournament ในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างตามคาดกันไหม ผมคิดว่าก็ตามคาดแหละ deck อันดับ1อันดับ2ไม่เกินนี้ฮะ สุดท้ายนี้ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์